ไปเล่นฝีมือเด็ดขาดครับแม่หลบแข้งครับ ซ้ายทีหนึ่งคิดคิดกันเยอะอยู่ครับซ้ายกับขวา สับหนึ่งสองอ่าแล้วถ้าอยู่อยากจะล้างตาแก้ตัวต้องชวนทะเลาะครับ
ของชัยชาญ แม่แต่ต้องระวังขวาครับออกแบบหนักๆแน่น
งามของจังหวะการสาดแข้งนะครับมวยคู่นี้
โอ้โห
อ้าวกวาดสวยครับชัย ซ้ายยัดเข้าไปอ้าว คืนล่างคืนบนจิ้มลำตัวจับถอยหลังวางแข้งซ้ายมาเข้าไปยืนกลางขาเลยครับไปเล่นฝีมือเด็ดขาดครับแม่หลบแข้งครับ
ไม่เจ็บไม่ปวดแต่ว่าแหม่มันเห็นชัดเจนครับ
โอ้ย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 เจอ เจอเหลี่ยมเข่าเข้าไปสามลูกอ้าวยกหักศอกอ้าว
ครับยกนี้ครับโอ้โห
อ้าวงัดศอกน่าจะเดินอีกสักหน่อยครับน่าจะเดินอีกสักหน่อยครับ
แหม่มาขวาสวยนี่ครับโอ้โหแข้งซ้ายครับน้ำเข้าไปลูกนี้จาวิตอซิวานะครับ หาเป้าไม่เจอแล้วดูเข่าซ้ายครับ แหม่ปั๊มสวยนะครับนี่คือในช่วงต้นยกนะครับยกสาม อืมดูครับเข่าซ้ายนี่หาเรดาร์จับเรดาร์แม่นเหลือเกินครับ
โอ้ยแทงแล้วรวบลูกนี้สามเม็ดครับจัดไปช็อตนี้ วิ่งเข้าไปเจอศอกดักดีว่าแม่ ไม่โดนกระโดงคางครับแค่หน้าหงายครับนี่ครับ พังงะไปนิดหน่อย นี่ครับแทงแล้วก็รวบครับมาพร้อมๆกันครับ เสียบแล้วล็อกเลยครับไม่ให้คู่ต่อสู้นั้นมีโอกาสครับ แข้งซ้ายตีนซ้ายยังฉมังอยู่ครับเปี้ยงเข้าไป ต่อยท้องขึ้นหน้าครับ
For the winner from the blue corner, Brazil, João Victor Silva with a win this evening.
โอ้โหแข้งซ้ายมาแล้วครับ
สู้โดยแรงปะทะนี่ยุทธการอาจจะเสียเปรียบครับ
ก็รอคุมเชิงคุมจังหวะอยู่นะครับยุทธการโอ้โหดูครับ ช่วงล่างนี้แน่นหนึบเลยทีเดียว
จับจับถอยหลังวางซ้ายจับคืนครับมา
โอ้โหมาแล้วครับแข้งซ้ายฟิลิเป้ซูซ่าใต้หน้าตีได้ไหม
โอ้ยดูครับดูครับดูลูกลูกแล้วโอ้
โอ้โห
เอาลง
ไม่ประมาทครับยุทธการโอ้ยสับศอก
โอ้ยเดิน ต้องอย่างอื่นบ้างนะครับนี่ครับดึงแล้วจิ้มสวย
โอ้โห นี่ครับแม่ดึงจังหวะสวย ต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมมากนะครับทางด้านของยุทธการโอ้ยศอกครับลูกนี้
โอ้ ย
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับ เจอศอกสั้นเข้าไปครับหลับยาวครับเรียบร้อยครับมากองอยู่หน้าผู้บรรยายอีกจังหวะหนึ่งครับงัดดอกนี้ครับฟิลิปเป้ซูซ่านี่สะดุ้งแล้วนะครับ พุ่งเข้าไปครับแต่ว่าสุดท้ายครับดูครับ ไล่ต้อนไปเรื่อยๆครับ นี่ครับโอ้โหเต็มเต็มจริงๆครับ ปัดแล้วก็ฟันเลยนะครับ นี่ครับ พลังหัวไหล่ แม่กองเชียร์ด้านหลังบอก elbow elbow ครับเต็มเต็มเลยครับ นี่ครับโอ้โห
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์